สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็ จะมาเจอกับอะโกลนีม่าอีกแล้วเนาะ ก็อะโกลนีม่าต้นนี้เนาะ มัน แตกต้นลูกมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวให้ดู ก็เลย เห็นเขาแน่นนะ ก็เลยว่าจะแยกต้นลูกออกมาปลูกกระถางใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำกันให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขุดออกมา <laughs> แน่นนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห รากเต็มเลยนะฮะ ดู อันนี้ให้ดู เนี่ยรากเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ เอาดินออกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ โอ้ยมีแตก อีกหน่อด้วยอ่ะ ดูดิ เนี่ยแทงมาอีกอ่ะ โหเยอะมากอ่ะ โคตรเยอะเขาบอก อันนี้เพื่อนของเพื่อนนะครับ แลกกันไปแลกกันมานะ เขาจะผสมพีชเยอะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวว่าก็เดี๋ยวจะผสมพีช เหมือนกันนะ รอบเนี้ยผสมพีชเยอะๆหน่อย เดี๋ยวต้องดูก่อน แกนมันยังไง ดูรากดิ โหดมากนะครับ ต้องเอากรรไกรตัดแล้วละอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ยพลาด ไม่ค่อยดีนะอย่างเงี้ย ต้องระวังนะครับ อย่า อุ้ย หามุมตัดไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวต้นติ่งนี้เราติ่งเล็กเราจะเก็บไว้ก่อนนะติ่งเล็กอันเนี้ย เราจะเก็บไว้กับต้นแม่เขาก่อน เดี๋ยวเราตัดพวกที่เขาโตแล้วรากใหญ่แล้วออก นะ กำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกลงดินเดิมไปเลยดีไหมแม่ ต้นแม่เก่าเนาะ ดินเดิมก็ยังโอเคอยู่นะครับสภาพ ยังร่วนๆอยู่นะ ถ้าเริ่มแพ็คแน่นๆเนี่ยคือไม่ดีนะ ตอนนี้เห็นมันยังร่วนๆอยู่เลยว่าเดี๋ยวปลูกลงอันเก่าไปก็ได้เนาะ จะได้ไม่ต้อง ลากยาวมากนะครับ นี่ก็พวกต้นลูกเนาะ ใหญ่มากอะ่ะ เมื่อก่อนผมก็เอาดินเบนนี้ปลูกเลยนะครับก็โตดีนะฮะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะชอบ สภาวะ pH ต่ำๆหน่อยนะในดิน เนี่ยพีชเยอะเลยโตดี ต้นนี้จริงๆมันเป็น2ยอดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ต้นลูกก็รากดีเหมือนกันนะเนี่ย ต้นนี้ใหญ่แล้วเนี่ย เพราะที่เอาออกนะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าใบเนี่ย ต้นลูกมันขึ้นมาแล้วใบเนี่ยใบมันบานได้ไม่เต็มที่เนี่ยแล้วมันชนกันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ก็เลยต้องแยกออกนะไม่งั้นก็อยากปลูกรวมๆแบบเนี้ยเพราะว่ามันแน่นดีชอบ แต่เห็นแล้วใบขึ้นมา ใบบิดอย่างเงี้ย ยังไม่กลับคืนเลยขนาด มันบิดไปเยอะเลยนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวแยก มาต่างหาก ดีกว่านะครับ อันนี้คือดินที่เตรียมไว้นะครับก็เป็นดินอะคาดามะ หินพามิดเพอร์ไลท์นะครับแล้วก็ มีหินภูเขาไฟผสมหน่อยนะฮะ ก็พามิดกับอะคาดามะนี่ประมาณครึ่งๆเลยนะครับ ครึ่งๆแล้วก็ เพอร์ไลท์ก็นิดนึง ประมาณ1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเอาพีชเติมเข้าไปเยอะๆเลยนะ พีชหมดอีก คนให้เข้ากันนะครับทั่ว ผมจะไม่ค่อยใช้ กาบมะพร้าวนะฮะเพราะว่าเผื่อเราเกิดเราต้องเอาไปเข้าตู้อบนะครับมันก็ เสี่ยงต่อการลาขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ก็จะใช้แค่พวกนี้ ไม่ต้องกลัวลา ผมน้ำลงไปหน่อย เสร็จไปหนึ่งต้นแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะ พรมน้ำนิดนึง ต้องระวังนะครับอย่าลดน้ำมากไปนะอะโกลนีม่าใบเหลืองเนี่ยมาจากลดน้ำเยอะเกินเนาะ กระถางใหญ่จัง ต้นเล็กกระจีเตียวเอง ต้นนี้น่าจะเอาไปอบนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า ตู้อบว่างไหม เพราะบางทีตู้อบแน่นจัด เอาเข้าไปอบไม่ได้นะครับ ต้นไม้มันล้นช่วงนี้ <laughs> เยอะเกิน สเปกนัมมอสเพียวๆก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องระวัง เรื่องรดน้ำอ่ะถ้าสเปกนัมมอสเพราะว่ามันอมน้ำไง ถ้าเยอะไปมันก็ ใบจะเหลืองนะ แต่ส่วนมากที่เอาเข้าสเปกนัมมอสเนี่ยจะเป็นพวกต้นที่ ตัดยอดมาชำนะครับก็จะปักสเปกนัมมอส 100% เลย แต่ก็จะนานนิดนึง ส่วนมากนะที่ทำอ่ะ จะเป็นพวกสเปกนัมมอส 100% จะเป็นพวกที่ตัดยอดมาแล้วก็เอาไป อบยาวเลยอ่ะเป็นเดือนอ่ะ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ดูนะต้นที่อบเป็นเดือนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเอามาให้ดู มันชอบชื้นนะครับแต่ว่าอย่าแฉะน้ำขัง เพราะว่าเคยปลูกในเทอราเรียมอะ พาลูดาเรียมเสร็จแล้ว ตอนแรกก็ปลูกไว้อยู่ดีๆหรอก ทีนี้รากเขาลงไปที่ ส่วนตู้ปลาเอง แล้วมันก็เริ่มเหลืองแล้วมันก็เริ่มจะเน่านะฮะ ก็เนี่ยแยกออกมาแล้ว ต้นแม่แยกออกมาก็ยังสวยอยู่นะ ใหญ่อลังการดีจัง ครับเดี๋ยวเราจะเอาต้นที่บอกเดี๋ยวจะยกมาให้ดูนะต้นที่ชำยอดมา อันนี้นะครับต้นที่ชำยอดมานะ จริงๆ อันเนี้ยคือหัว ของต้น อันเนี้ยคือตัว วันนี้เป็นวันที่หัวกับตัวกลับมาเจอกันนะครับ <laughs> แต่เอากลับไปต่อกันไม่ได้นะ เรื่องของเรื่องคือไอ้ต้นเนี้ยมันตาย เราก็เลยตัด ไปอบ หัวไอ้ยอดเนี้ยอบนานมากเลยนะกว่าจะขึ้นมาเนี่ยไอ้ยอดเนี้ย อบไปละมีรอบนึงลาขึ้นด้วยลาขึ้นหัวตรงนี้เลย แล้วก็เอาพวกยาไปพ่นนะลาก็ตายแล้วก็ นึกว่าไอ้ยอดเนี้ยตายแล้ว ก็เอาไปพ่นไฮโปเน็ก เอาไปแช่ไฮโปเน็กเหลือง แล้วก็ เอาไปอบ แบบไร้ความหวังเลยแบบ จะตายก็ตายจะรอดก็รอดฉันไม่สนใจกันแล้ว แล้วอยู่วันหนึ่งทุบแทงยอดมา เนี่ยมันแทงมาตรงนี้แล้วก็ตายแทงแล้วก็ตายจนมันแทงมายอดเนี้ย เนี่ยไอ้ยอดตรงเนี้ย เดี๋ยวเห็นปะ มันแทงมาอย่างเงี้ย มันแทงมาตรงเนี้ยแล้วมันก็ตาย แต่พอมันมาแทงอันเนี้ยรอด ก็เอาไปอบ อบอยู่นะวันนี้เพิ่งจะเอาออกมาจากตู้อบครั้งแรกนะครับต้นนี้ เพิ่งเอามาสดๆร้อนๆเลย ต้นนี้ออกมาก่อน ต้นนี้เหลือแต่ตอ อันนี้เหลือแต่ตอพ่นไฮโปเน็ก จนรากมันออกมาเยอะ แล้วมันก็งอก ยอดนี้มา เพราะตอนนี้แบบ โทรมมากตอนนั้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออกจากตู้มาแล้วอันนี้ออกมาก่อนอันนี้ออกมาทีหลังเพราะมันงอกยอดมาทีหลังก็เลยเพิ่งได้ออกมานะฮะ ก็รอดตัวไปไม่งั้นก็ตายเสียดายเหมือนกัน เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าดินมันจะแน่นแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางเราไม่ได้เปลี่ยนดินเลยเนาะ ปลูกมา 3-4 ปีอะไม่เคยเปลี่ยนดินแน่นแบบ ละเอียดเป็นชั้นละเอียดเป็นแบบนี่เลยอ่ะเป็นบล็อกเลยอ่ะครับ ก็ตอนนั้นจะใช้ดินไม้น้ำนะครับเลี้ยง แต่ตอนนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นพวกอะคาดามะกับหินพัมมิดแล้วก็ผสมพีชผสม อะไรพวกนี้หลายๆอย่างด้วยกันนะฮะ ก็ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ ทั่วๆไปอันเนี้ย ก็โตดีนะ ก็มีให้ปุ๋ยเทอร์โมโคสบ้างนะครับ ไม่ได้โรยบ่อยนะโรยนานๆที จริงๆมีอีกหลายต้นแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูนะครับแล้วก็มีต้นที่ยอดตายเหมือนกันแล้วก็รากไม่มีรากแล้วก็ไปอบจนมีรากนะครับก็เดี๋ยว ใกล้ๆเปลี่ยนกระถางแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเนาะ ก็ ปลูกไม่ยากนะครับ แต่ต้องคอยเอาใจใส่เรื่องเครื่องปลูกด้วย ให้มันโปร่งๆอย่าแน่นดีที่สุดนะฮะ อย่างเงี้ยให้มันโปร่งๆ เรื่องรากนี่ก็เร่งรากก็อย่างที่บอกเลยไฮโปเน็กเหลืองดีที่สุดนะครับ ยังไม่เจอตัวไหนที่ โดนใจเท่าอันนั้นสุดแล้วไฮโปเน็กเหลืองเนี่ยโดนใจสุดแล้วเพราะว่า ไออันเนี้ยคือตอนนั้นอ่ะตัดมาเล่นๆไง มันสิ้นหวังไปแล้วอ่ะ เนี่ยรอยตัดยังอยู่เลย นี่ถ้าหยิบ มาวางชนกันมันก็ยังพอดีกันอยู่นะ แต่ไอ้นี่มันมีรากงอกมาแล้วไง คือตอนนั้นแบบสิ้นหวัง ช่างมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาไปทิ้งแล้วแล้วก็ไปซื้อไฮโปเน็กมานะแล้วก็มาพ่นพ่นพ่นรากมา อันนี้ก็รากขึ้นมาเยอะแล้วงอกขึ้นมาแล้วอ๋อโอเค ไม่ตายนะครับรอดตัวไป ก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ไฮโปเน็กนะ แต่ก็บอกตรงๆอ่ะ มัน วันนั้นมันก็สิ้นหวังแล้วอ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ กลับมา มีไอ้นี่อีกครั้ง มันรอดไง ต้นเนี้ยชำสเปกนัม 100% นะต้นเนี้ย แต่วันนี้ถอดออกแล้วเพราะว่าตะไคร่ขึ้น เป็นพวกตะไคร่เขียวเหมือนพวก ไอ้นั่นน่ะขึ้นก็เลยเปลี่ยนมาลงดินแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ลดไม่ได้ลดน้ำแบบไอ้นี่นะก็ลดแค่เอาอย่างเงี้ยมาพ่นทุกๆวันเฉยๆ พ่นให้ดินมันดู ชุ่มชื้นหน่อยอ่ะไม่ได้ต้องถึงกับแห้งอะไรอย่างเงี้ยแหละให้มันดูแล้วแบบ พูดไงเดียวมันต้องใช้เซนส์นิดนึงอ่ะมันไม่ใช่แบบ มีความชุ่มชื้นอ่ะแต่มันไม่ได้แฉะแบบน้ำขังน้ำอะไรเงี้ย คือถ้าใช้น้ำขังแบบนั้นก็ต้องแบบ อยู่ในห้องแอร์ คือมันต้องระเหยหมดอ่ะ ในวันนั้นอ่ะไม่ใช่ขังข้ามวันข้ามคืนอะไรเงี้ยนะ ไม่งั้นใบมันก็เหลือง เพราะว่ามีกระถางหนึ่งน้ำขัง นานไปหน่อย ใบเหลืองเลยนะครับ ก็จะประมาณนั้น เพราะทุกวันนี้ก็จะลดให้มันแบบ ชื้นๆพอนะฮะไม่ได้เอาให้แบบน้ำท่วมถาดรองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ลดขนาดนั้นแล้ว ก็ที่บ้านเนี่ย บาง บ้านเพื่อนอย่างเงี้ยไว้ข้างนอกบ้านได้ไม่ตายนะแต่แดดที่บ้านผมนะ วางไปไงก็ตายอ่ะ เอาเชื่อไหมเอามาโคเดตอะไปวางข้างนอก ครึ่งชั่วโมงอะ มันเหี่ยวเลยนะ ไอ้นั่นอะ โฮมาโลมิน่าหน้าอุดมอะ วางแป๊บเดียวปุ๊บใบแม่งตกงี้เลย <laughs> ใบมันตกงี้เลย มีครั้งหนึ่งต้องรีบเอาเข้าตู้อบอะ เอาฟุบปุ๊บโอ้อีกวันหนึ่งตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลย ไม่งั้นนะตอนแรกที่ไว้ข้างนอกบ้านนะ โอ้โหแบบอ่อนแบบ คือช้าอีกนิดอะตายแน่ เพราะว่าแถวนี้มันจะมีอยู่ในเมืองเนาะมันก็จะมีแต่ปูนนะครับมันก็จะร้อน แต่ถ้า เป็นบ้านที่มีสวนมีดินมีต้นไม้ร่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็พอปลูกได้แหละ แต่ตรงที่บ้านเงี้ยมันมีแต่ปูนไง ถึงเราจะปลูกพวกไม้เลื้อยอย่างอื่นขึ้นมาก็จริงแต่ว่าแดด กับไอปูนเนี่ยมันก็ยังเข้ามาได้อยู่นะครับ ก็ เลยไม่ได้ปลูกข้างนอกบ้านปลูกในห้องแอร์นะครับ เพราะจะมีมาถาม หลายคนมากว่า จำเป็นต้องเลี้ยงห้องแอร์ไหม ก็ต้องตอบว่า ไอ้บ้านผมอะมันจำเป็นแต่บ้านคุณผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะบ้านเพื่อนผมมันเขาก็ไม่ต้องไง แต่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ มันเอาต้นอะไรพวกที่เป็นไม้ชื้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจากป่าดงดิบมาปลูกข้างนอกปุ๊บ มันก็เดี้ยงหมดอ่ะมันก็อยู่ได้แค่พวกอีพีเพนนัมอะไรพวกเนี้ยอยู่ได้ภูพวกเนี้ย ภูฉลุภูฉีกอะไรเงี้ยอยู่ได้นะแต่ถ้าไอแบบพวกเนี้ยอยู่ไม่ได้เลยสักต้นนะครับ สาวสนมอ่ะเอา โซเลนินาลิล่าโซเนลิล่า เอาออกไปแค่ เท่าไหร่เอง20 นาทีใบเหี่ยวเห็น ไม่ต้องคิดแล้ว <laughs> มัน จริงๆมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ตัวเรายืนอยู่อ่ะมันก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่ามันร้อนนะแต่แบบ มันไม่ชื้นนะมันแห้งอ่ะคือปูนมันคือรอบข้างถนนกับกำแพงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปูนไง มันก็เลยรู้สึกแบบมันไม่ชื้นเลย คือถึงขนาดเรามีอ่างปลา มีบ่อปลาอะไรนะมันก็ไม่ช่วยอ่ะ ก็เลยพวกไม้พวกนี้ก็เลยต้องอยู่ในบ้านหมดนะครับแล้วก็บางต้นก็ต้องอยู่ในตู้ บางต้นเราก็เลี้ยงออกมาข้างนอก แล้วก็คอยรดน้ำเอาอะไรเงี้ยพ่นน้ำอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดพ่นหมอกเนาะ เขาก็อยู่ได้ของเขาอย่างนี้นะครับ ก็เลี้ยงมา อะโกลนีม่านี่เลี้ยงมา เลี้ยงหลังบูเซปนะ ก็เลี้ยงมาประมาณเนี้ยหลายปีแล้วนะครับ5เกินสิเกิน 6-7 ปีได้แล้วแหละเนาะตั้งแต่ยังไม่มีกระแสอะไรเลยนะฮะ ต้นเนี้ยอยู่มานานที่สุด ต้นที่มีแต่ยอดแล้วตัดมาแล้วเพิ่งขึ้นเนี่ยต้นเนี้ยอยู่นานที่สุดนะ ต้นนี้เพิ่งมาใหม่ นะ ก็วันนี้ เราแยกกระถางเสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเอาความคืบหน้ามาให้ดูกัน แต่ก็นานๆทีแหละว่าจะเอามาให้ดูนะเพราะว่า ดูบ่อยๆมันก็ไม่เห็นอะไรแหละเนาะ <laughs> มันก็ไม่เห็นอะไรจริงๆอ่ะ ก็ต้องนานๆทีนะครับแต่ว่าต้นนี้เดี๋ยวจะไปเอาไปให้น้องนะครับ เขาขอไว้ก็เลยจะเอาไปให้เขานะ ส่วนสองต้นนี้ก็คงต้องรอโตอีกสักพักอ่ะ เสียดายมากเลยตอนนั้นตายแต่ก็ยังดีนะที่ตัดมาชำแล้วยังรอดนะครับไม่งั้นก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าเป็นต้นแรกที่เลี้ยงเลยเนี่ยต้นเนี้ย จริงมันเป็นต้นเดียวกัน <laughs> แต่เราชำออกมามันเลยกลายเป็นสองต้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับก็รอเขาโตกันก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ